อันนี้ดรการผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บริหารค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึงนะครับพอดีวันพระ
เชิญนะเชิญครับ
สัมพันธ์ค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดการ wellness ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพอดีบริหารค่ะแต่ว่าเราใช้ ชื่อ Citizen เหมือนกันแต่ว่านามสกุลไม่เหมือนกัน คุยได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เรื่องเรื่องการเคลื่อนไหวคือเรา
นี่มาดู
เป็น active เราเปิด
ในส่วนของห้อง
คือห้องนี้มันจะมีตารางเวลาที่แตกต่างกันมีเรื่อง interactive มีเรื่องของ
ผู้สูงอายุครับเนี่ย
handcraft การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมครับเราลืมไปว่าเข้าสภาต้องใส่ เพราะผู้สูงอายุเรา
ครับ
นะครับก็ทำให้ดูว่าโอเคเราเหยียบได้หรือเราจะเกี่ยวผู้สูงอายุว่าแบบการขยับมือเนี้ยรับแต่เนี้ย นะเรานำเทคโนโลยีเข้ามาในแต่ละวันจะไม่เหมือนกันอุปกรณ์การทำกิจกรรมมีช่วงกลางวันมีร้องเพลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่นี่พันธมิตรของเราที่มีนะครับ
ครับ
ก็ก็จะมีหลายเกมแบบนี้นะครับ
ครับ
ตอนกลางมีเครื่องดนตรีนะครับบางทีบางท่านมีความถนัดคืออย่างเงี้ยผู้สูงอายุบางคน ผมอยากให้ท่านเนี่ย จริงๆเลยเชื่อไหมบางคนเคยเป็นปลัดบางคนเคยเป็นตำรวจ ผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณพ่อยังพูดเรื่องกฎหมายได้ไหมเขาบอกได้เขาจำได้ มาบรรยายเรื่องนี้ได้ไหมครับคือทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า
ดีมาก
แล้วเขาเขารู้สึกว่าเขาพูดถึงแม้บางคนจะหลับบางคนอะไรแต่เขาจะรู้สึกว่าโอ้เขาได้ proud present
ได้พูดของเก่าที่มันอยู่ในหัว
ใช่ใช่ เพราะเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเขาจะต้องไปเตรียมทำทำชาวร้านอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ให้ดูใช่ครับ
พ่อทำด้วยใจแล้วลงลึกเองด้วย
ครับ
ติดดินอย่างนี้ด้วย
ครับ ว่าจะมีทางเชื่อมครับเพื่อให้กิจกรรมร่วมกันเวลากิจกรรมแบบนี้ก็คือสามารถขึ้นวีลแชร์ได้นะครับก็วีลแชร์ขึ้นไปขนขึ้นขนลง
ครับ
นะ
ดีมาก
ครับ ก็ activity ที่เหลือก็จะเป็นชั้นชั้นเนี่ยเราจะต้องแบ่งเลเวลนะฮะเชื่อไหมธุรกิจอันหนึ่งที่ตลกมากของคนไทยคือ ในระดับสูงนะฮะยังต้องมีห้องประเภท ห้องสูท ห้องสตูดิโอ ห้องเดี่ยว
เนี่ยนะการการลื่นโลก
คือคือยังมีเลเวลของของมันไม่ใช่ห้องแต่ที่ญี่ปุ่นห้องจะเหมือนกันหมดเลยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนกายภาพเฉพาะส่วนนะมีห้องสตูดิโอ
สวัสดีครับ
นะห้องสตูดิโอนี่ก็คือสตูดิโอสำหรับผู้สูงอายุนะฮะเน้นผู้สูงอายุหมดเลยนะครับมีโยคะด้วยมีห้องนวดด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็
ครับ มีการการลื่น
ใช่ครับพื้นพื้นจะเป็นแบบกันอันนี้กระเบื้องกระเบื้องกันลื่นทั้งหมดนะครับอันนี้อันนี้เป็นสระอยากให้ดูนะครับสระที่ผมทำมีความตั้งใจมากไปสระน้ำร้อน อุณหภูมิสามสิบเอ็ดองศาว่าผู้สูงอายุบางทีท่านท่านก็จะขี้ร้อนอาจจะขี้หนาวหน่อยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แบบสามารถเข็นวีลแชร์ลงไปได้นะครับจากตรงนู้นตรงนั้นจะลาบลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ออกกำลังกายมีนักธาราบำบัดอยู่ตรงนี้ ทำไมผมต้องออกแบบบนตึกเพราะว่าผมเคยไปดูงานสองที่แล้วเขาอยู่ในตึกที่เป็นตึกปิดข้างบนนี่ขึ้นเป็นเชื้อราหมดเลย
อืม
แต่ตรงนี้น้ำอุ่นนะฮะตรงนี้เป็นน้ำอุ่นแล้วกรองด้วยระบบเกลือแล้วก็มี ยู วี ด้วยนั้นจะไม่ร้อน จะจะไม่เย็นนะครับแล้วตรงนั้นก็จะเป็นบ่อออนเซ็นสี่สิบองศาตรงนี้สามสิบเจ็ดองศานะครับแล้วตรงนี้ก็จะ อากาศก็จะโฟลว์ได้ดีนะครับฉะนั้นก็จะมีตารางคลาสของของในการออกกำลังกายแต่ละประเภทนัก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 กิจกรรมบำบัดนักกายภาพก็จะออกในแต่ละหลักสูตรไม่เหมือนกัน มีแม้กระทั่งเครื่องเครื่องมือบางอย่างก็ลงไปในน้ำด้วยปั่นจักรยานในน้ำด้วย บางครั้งก็มีนักกีฬาที่ประเภทแบบนักกีฬาฟุตบอลนะที่เขาแบบถูกเขี่ยเท้า ผมบอกว่ามันมันจำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบังคับให้เป็นกฎหมายด้วยอะไรเงี้ย
Developer ก็จะขายของแต่ของคุณสู้ใหม่แนวแต่เดี๋ยวโอเค
เป็นการการ
จริงๆแล้วส่วนข้อมูล
ที่ที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ไม่ทำไม่มีใครทำตรงนี้แต่ผมทำรองรับไว้ตั้งแต่
แต่ทำด้วยใจ ใช่ไม่มีไม่มี เพราะมัน cost ไงมัน cost แล้ว developer ก็บอก
พอทั้งหมดเลย
cost
ใช่
down cost down
ก็เลยงั้นเราไปดูชั้นหกขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวได้ลงลิฟต์ครับ
อันนี้มาทำทีหลังใช่ไหมครับ
ทำตั้งแต่แรกเลยครับผมคิดแต่แรกทุกอย่างไว้หมดเลยครับ
สุดยอด
ครับ
ผมไปดูมากับทุกที่แล้วของคินคินกับเอ่อออริจินรวมกันก็ยังไม่เต็มที่
ผมผมถามเพื่อนนะว่าเฮ้ยไอ้วันยี่สิบสามอ่ะใช่เมื่อไหร่ไม่เมื่อไหร่บางคนไม่บอกสองชั่วโมงเขาบอกหาสองชั่วโมงท้ายถ้าเกิดมันจะลง ผมสิบห้านาที การออกแบบผมนะฮะ
ที่หมอไปดูคินมาอย่างนั้น
ครับ
ถ้ามีเงินก็ทำไม่ได้อย่างนี้ถ้าไม่ได้ทำด้วยใจ
แต่ไม่ขาดทุนนะขาดทุนคืออะไรก็ โกนเป็นไม้มีความเป็นสีทองนะครับแล้วถ้าเกิดกำลังดูก็ออกคอริดอร์ที่ใหญ่เพราะอะไรนะมันเป็นกิจกรรมใหญ่แล้วแต่บางคนมาแรกๆอ่าไม่อยากร่วมต้องเข้าใจเขาด้วยว่ามันเหมือนอารมณ์ว่า คุมนะฮะผมคุมแม้แต่เสาต้นแรกที่ลงเนี่ยผมสามารถรวม built-in แล้วเนี่ย ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อตารางเมตรรวม built-in แล้ว แต่ผมบอกคำเดียวกับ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 ได้นะเพราะอย่างนี้ก็ขึ้นแต่ผมบอกแล้วปีละสาม อะไรอย่างเงี้ยเมืองไทยนะไอ้นี่เป็นเรื่องตลกนะฮะขนาดเก็บเงินหลายแสนแต่เชื่อไหมฮะยังมีเสี่ยอู่เฝ้าเฝ้าในห้องอีกทีนึง มันเป็นเรื่องปกติมากเลยคือเขายังมีผู้เฝ้าทั้งที่เรามีผู้เฝ้าอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้มีผู้เข้าอีก
นี่คือความเป็นจริงของชีวิตจริงนะฮะ
มีตังค์
คือคือเขาไม่ใช่ไม่เชื่อใจผมนะแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากจะมีผมเลยต้องทำสองห้องนอนฉะนั้นผมต้องแบ่งเลเวลว่าข้างบนนะเป็นห้องสูตร มีห้องธรรมดามีห้องสตูดิโอคือคือมีหลายนะแต่ผมไม่ทำห้องรวมเลย
จริงๆ
เพราะผมรู้สึกว่าเราเก็บระดับ
นะ
B แล้วเนี่ยห้องรวมไม่ใช่ตอบโจทย์เขา เพราะห้องรวมมันจะไม่กี่หมื่นฉะนั้นจำนวนผมอะไม่เยอะแต่เก็บพรีเมียมเลย แต่ในราคาที่ที่เขา affordable ได้เขาโอเค happy ประมาณนี้ เพราะเรามีโภชนาการของเราเองอยู่แล้วนะครับก็ก็ก็จะประมาณนี้แล้วมี
คนที่อยู่นี่คือช่วยเหลือตัวเองได้
ของ ไม่ไม่ได้เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ติดเตียงแล้ว
ใช่
หนึ่งเคสสี่ค่ะ เป็นหนึ่งเคสสามพยาบาลหนึ่งค่ะ
นโยบายอะไรแล้วก็อยู่
ถ้าค่าเฉลี่ยพยาบาลก็คืออยู่ที่หนึ่งต่อแปด
เช็ดตัววันหนึ่งกี่ครั้ง
เช็คตัววันละสองรอบค่ะรอบเช้ากับรอบบ่าย เวลาเคสจะเข้าเรามีการคัดกรองก่อนเราจะทราบก่อนว่าแต่ละเคสอะลักษณะเป็นยังไง
ต้องถ้าคุณต้องการเก็บคุณ
คุณไม่รู้เรื่อง
เพราะว่ามันจะถามต้นทุนได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ยิวเท่าไหร่
ถูก
คุณไม่รู้เรื่อง
เขาก็ ไปดูห้องที่ว่างดีกว่าครับ Security ทุกตัวลืม present ไปคือทุกคนจะต้องสแกนการ์ดนะครับคือพนักงานแต่ละคนจะถูกระบุนะครับไม่สามารถกดได้แต่น้องก็กดไปแล้วแต่ลองกดชั้นอื่นกดชั้นสองนี่ครับ
เหมือนกับโรงแรมเลย control
ลองกดชั้นลองชั้นสี่ก็ได้ครับ
ความปลอดภัยครับ
อย่างเงี้ย คือคือคือชั้น
ได้ค่ะกดค่ะกดค้างค่ะ
ชั้น ชั้นสองเป็นกายภาพเลยเปิดฟรีแต่ถ้าถ้าถ้าไปห้อง ไอ พี ดี อ่ะไปไม่ได้ ทุก
Security
ทุกคนจะต้องมีการ์ด แต่ผมเนี่ยจะเป็น all access คือทุกคนจะจะบันทึกไม่เหมือนกันแต่ผมเนี่ยคือทุกตึกทุกห้อง อย่างเภสัชกรก็จะแผนกยาแผนกยา
ขออนุญาตนะคะ
อาจารย์จากวัฒไลท์มาช่วยผม
โรงโรงพยาบาลสู้ที่นี่ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
ก็ก็จะมีเรื่องของการให้วิตามินการให้ออกซิการมีตู้ออกซิเจนนะครับมีเรื่องของแพทย์
มีตู้ hyperbaric ค่ะออกซิเจนความดันสูงค่ะเชิญเลยค่ะ
มีทางเลือกทางเสริม เสาร์อาทิตย์คนจะขายดีมากๆอันนี้คือตู้ hyperbaric คือตู้ให้ออกซิเจนนะครับ เข้าไปแล้วก็ให้ให้เหมือนแบบเป็นการบีบอัดออกซิเจนระดับสูง
นี่เหมือนกัน ฟังเมื่อกี้ว่าแกคิดทำ
นะครับ อันนี้ตู้ครับด้วยด้วยเกลืออะไรประมาณนี้คือคือมีบางส่วนเป็น wellness ด้วย ตัวตรงนี้จะจะค่อนข้างขายดีแต่จะขายดีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือเป็นส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงาน
คนนอกมาได้
นะครับคนนอกมาครับตรงนี้จะเป็นแผนก โอ พี ดี นะครับซึ่งตารางคิวจะเต็มมากๆแล้วอย่างที่ผมบอกตรงนี้ margin ดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติลงลงใส่แล้วผมมีผลิตภัณฑ์ ซี บี ดี ด้วย ซี บี ดี เนี่ยผม ซี บี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากกัญชา ที่ที่สกัดมาไม่เอา ที เอช จี เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ก็เป็นพวกแบบ เราพูดถึงมา ครับอันนี้ภรรยาผมนะผมก็เลยเอา คือคือคือผมผมจบแล้วแต่ผมไม่ใช่หมอนะผมเรียนเศรษฐศาสตร์ที่บอสตันแล้วก็มาเรียน เอ็ม บี เอ ที่ศศินทร์นะครับแล้วก็มาต่อเอกด้านบริหารอีก คือในผมจบเศรษฐศาสตร์กับบริหารครับแต่พี่น้องอีกสี่คนคือเป็นหมอห้องเดียวห้องเล็กนะครับ
นี่เป็นห้องเล็กสุดครับผม
ห้องเล็กสุดสวัสดีครับ
ห้องเล็กสุดครับ
อ่ะอย่างน้องอย่างเงี้ยจะแต่งตัวไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับอย่างที่ผมบอกท่านจะอยู่นั้นนะครับถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วน้องก็จะมีมี nurse call คือนี่คือ setting โรงพยาบาลเลยทุกมีทั้งจุดในห้องน้ำห้องอะไร
คอนเนคจากในห้องเลย
ถูกต้องครับแล้วก็มีกล้องนี่ขอไปเรื่องของ พี ดี พี เอ มันขาดแต่แต่ที่ผมคือข้อจำกัดอย่างที่เขา ที่เหลืออยู่ห้องเดียว
โอ้โห
นี่ห้องเล็กสุดครับ
เริ่มต้นเดินที ประตูต้องเป็นประตูสไลด์หลักการคือห้ามคอนโดเปิดประตูผมถามอย่างเงี้ยถามผมถามคุณทองมา รู้แล้วนี่ปรึกษา
ใช่ใช่ใช่
ผมผมเถียงกับคุณทองมาประจำนะ
ผมต้องมา
นะฮะก็แกก็บอกว่า อ่าแล้วต้องสไลด์นอกเลยนะเพราะ
อ๋อสไลด์นอกด้วย
สไลด์ในติดถูกต้องครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ที่จาก เอส ซี จี เป็นกระเบื้องหินปูนคือเทน้ำแล้วน้ำซึมลงข้างล่างแล้วก็เดนลงไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับกระจกทำไมถึงเอียงผมอยากให้เขาดูว่าสรีระที่การยืนคือวันนี้คุณยืนตัวตรงหรือยังคุณยืนดีขึ้นไหมหรือเอียงไหมใช่ไหมครับ Nurse call ก็มีที่บอกมีในห้องน้ำทุกจุดแต่ปกติพยาบาลเป็นคนอาบน้ำให้ทำไมเราต้องทำกระจกใสแล้วมีม่าน
โอ้ใช้ ใช้ แพงอินเวอร์เตอร์
แต่ถ้ากลัว privacy หน่อยก็ดึงม่านลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มีห้าปีแล้วนะผมยัง renovate ทุกปีนะครับตู้เฟอร์นิเจอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ โต๊ะก็จะเล็กหน่อยทีวีนะครับมีแอร์นะครับเตียงก็มี nurse call อย่างที่ผมบอกไปนะครับ
นี่ลดเหลี่ยมหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช้มุมหมดเลย
ผมใช้ลักษณะแบบนี้คือการลดเหรียญ
ลดเหลี่ยมหมดเลย
คือนี่คือความสำคัญความใส่ใจนะ
ใช่ล้มไป
ครับเพื่อกันนะแต่ยังไงทุกห้องก็จะมีกล้องที่ผมขออนุญาตอยู่แล้วแต่กล้องเนี่ย
อืม
ผมไม่อนุญาตให้ให้ลูกค้าติดกล้องเองแต่คุณสามารถ
อืม
access ได้โดยผ่าน
อ๋อ
cloud ผมแต่เป็น user one time password
ล็อก user ไว้
ใช่ครับเพราะเรื่อง พี ดี เอ ถ้าผมให้ผู้ user ไปแล้วภาพหลุดถือว่าเป็นคุณเป็นคนทำ เพราะว่าไม่มีคนอื่น login เข้ามาได้ครับ งั้นเดี๋ยวจะจบอยู่ที่ประมาณแสนไปปลาย แต่ถ้าข้างบนเนี่ยสองแสน
จะรวม service ทั้งหมด
ใช่ครับอาหารสามมื้อ snack สองมื้อนะครับโดยนักโภชนาการและนักกำหนดอาหารนะครับแล้วก็รวมกายภาพรวมพยาบาลยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับอะไรประมาณนี้เราต้องพร้อมในยาในพวกนี้มียา อะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกแล้วคืออินซูลินมียา อะดรีนาลีนมีคือทุกอย่าง ตู้พวกนี้ก็เป็นแสนนะ อุปกรณ์พวกนี้ถังออกซิเจนต้องพร้อมจริงๆในห้องก็มีนะครับต่อระบบหลายอย่าง เอ อี ดี ต้องพร้อมใช้เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องอบรมแผ่นดินไหวด้วย
เยี่ยม
กฎหมายเพิ่มผมบอกว่าเพิ่งเหตุการณ์นั้นผม
มีมีมีกฎระเบียบอะไรมาบล็อกหมดเลยนะ
ผมใส่ก่อน
นำหน้า
มันมันเลยเป็นเหตุผลที่พี่ต้นทุนผมเลยไปไปบานตรงนั้นแต่
ราชการ อันนี้
เป็นสหคลินิก อันนี้เป็นสหคลินิกนะครับเพราะว่ามีหลายฟังก์ชันหลายการแพทย์นะครับ
อืม
ฉะนั้นเราใช้มืออาชีพอย่างที่บอกนะครับเราจะแบ่งโซน โอ พี ดี ไอ พี ดี นะครับแยกกันนะครับ นี่ก็ต้องขอมาตรฐาน เอ ซี ไอ เหมือนกันทุกอันผมบังคับให้มีมาตรฐานหมดแล้วผมจ่ายทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสวัสดีครับครับ ห้องนี้ห้องที่ใช้อยู่ห้องฉุกเฉินที่ใช้อยู่ ก็คือกายภาพขึ้นอยู่แล้วออฟฟิศซินโดรมเอยตอนนี้ผมดีลกับประกันไงฮะประกันมันจะมีเรื่องการจ่ายออฟฟิศซินโดรมด้วยฉะนั้นคนที่พักอยู่ตรงนี้เขาก็จะมาใช้ตรงนี้แล้วผมเก็บตามราคานั้นเลยเพราะไปโรงพยาบาลราคามันสูงกว่าผมบอกประกันผมคุยกับประกันเลยว่าผมไม่เก็บเพิ่ม
อืม
นั้นประกันจะเป็นตัวเชียร์ส่งให้เรา ครับ
รู้ดีรู้ดีไปดูมาหลายที่แล้ว
ห้อง ของเสียไปใช้อีก
ว่าจะทำเองด้วย
ห้อง Active Day Living หมายถึงว่าคนไข้ก่อนกลับเขาต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าคุณใส่เสื้อติดกับหนูได้คุณล้างมือได้คุณล้างมีคนทำ ผมต้องการให้เขา test เลยคือ mock up โซโล่ ห้องกิจกรรมบำบัด ฝึกกล้ามเนื้อมัดเลขต่างๆตามจักรยาน ดูได้นะครับดูได้ดูได้ เขาต้องจำได้ memory ต่อให้เขามองไม่เห็นคุณต้องรู้ว่าหยิบชิ้นนี้มันของแข็งหรือของนิ่มวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเปิดตามาคุณต้องจำสีได้นี่คือการฝึกทุกอย่าง
อืม
โอ ที พี ที ฮะไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์อาจารย์ทราบอยู่แล้ว
โทษโทษนะถามหน่อยไอไอเดียเนี่ยเซนเซอร์ก่อน
ฉะนั้นนั้น ผมให้นี่ตัวอย่างขออนุญาตเครื่องนี้คือเลี้ยงอีคาได้ นี่คือผมลงทุนหมด robot ก็มีข้างในก็มีอุปกรณ์ทุกอย่าง เพราะโปรแกรมนักกายภาพจะไม่เหมือนกัน
เกิด ลงมาก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ของคุณนิชเลย
ใช่ครับ
ของเขามันทุกอย่าง
คือคือข้อดีผมคืออย่างที่ผมเรียนไปนะ อันนี้เป็นห้องฟิตเนสล่างส่วนใหญ่คุณทศวรรษก็กล้ามเนื้อก็จะหายไปใช่ไหมครับก็จะออกกำลังกายรูปแบบนี้นะครับ
อืมอืมครับ
บางส่วนเครื่องมือบางตัวก็เป็นลมบางตัวก็เป็นน้ำหนักเป็นอะไรด้วยนะครับ แล้วที่ผมมีสาขาเยอะขึ้นผมใช้หลักการเดียวกับเมื่อกี้คนแล้วใช่ไหมของก็เหมือนกัน คนคุณเห็นไหมว่าผมเติบโตทุกปีผมใช้ profit sharing
เหมือนกับที่เขาบอกว่าอะไรบุรีรัมย์เมโมเดลโมเดลอะไรเงี้ยแล้วมันก็กระจาย
ก็เหมือน ก็เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ไงฮะอย่างไอ้
ผมก็ได้เจซีไอ
hemodialysis จะอะไรก็ เลือกไตเนี่ยก็ให้คนนอกเข้าไป
เมื่อกี้แอบดู
แอบดู
ซอฟ
เรียบร้อย ที่เขากลับบ้านได้
เจ ซี ไอ ถึง
จริงๆอ่านในฟีดได้ลูกหลาน ครับบางคนเขาไปรีวิวให้ผมด้วยฮะเครื่องซักผ้าผมซักเองปัญหาของชุดชุดเนี่ย เครื่องอื่นเมื่อฉี่ข้างนอกไม่ค่อยอยากจะรับผมใช้เครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมขออนุญาต มันไม่เหมือนกันนะ ทำเองในระบบแล้วรับจ้างในระบบ Excel ด้วย
เล่าฮะเล่าฮะฟีดแบ็ก
ใช่ครับ
ใช่เหรอที่คัดอยู่อยู่
ใช่
ดูได้ตรงนี้นะคะค่ะ
ขออนุญาต
อาจจะขออนุญาตชะโงกดูตรงนี้ได้ค่ะเชิญ
ห้องประกอบอาหาร
นะครับจะงานจากควบคุมอาหาร ของของ ครับครับ
ครับ
ได้ได้ เอช เอ ซี ซี พี ครับครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้ เจ ซีไอด้วยครับ
สะอาดมาก
ทุกอย่างออเดอร์มาจากคอมพิวเตอร์มีการชั่งน้ำหนักคำนวณทุกอย่างคนไข้จะไม่มีทุกอย่างมันจะมีบาร์โค้ดอะ
นี่เป็นแผนกอาหารนะครับ สะอาดมากๆเลย
เวลาขายอะไรเงี้ย
เออ
ผมเขาบอกพันห้าก็พันห้าจริง ถูกต้องครับผมไม่เก็บเกินกว่านี้ อ่ะผมพาไปดูไตนิดนึงจะได้เข้าใจ
ถ้าเก็บสองพันก็ได้นะ
มีคนบอกให้ผมเก็บรู้ไหมฮะพญาไทเก็บสามพัน
โอ้
ครับ ข้างในจะเป็นอีกที่หนึ่งนะ สวัสดีจ้า ขออนุญาตนะขออนุญาตให้ดูเฉยๆนะครับการทำงานไม่เป็นไรครับดูอุปกรณ์อยากให้เห็นอุปกรณ์นะ ความใหม่ สี่ปีห้าปีนะผม renovate ตลอด นี่คือนี่คือความตั้งใจนะครับ จริงๆอยากให้ดูนี่นี่เป็นเป็นเป็นอินโนเวชันของอาจารย์มากๆนะ อาจารย์ผมแค่ provide สถานที่และทำระบบให้ที่เหลือแกก็มาลงอุปกรณ์นะครับ พันห้าแกก็แหม
ก็รัฐต้องไม่ขวาง
เอา กลางเลยไหมเราเยอะแล้วไป
ครับพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามปุ๊บนะครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ใน ในนามของกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรก็ต้อง ขอขอบคุณท่านดร.อำนาจมากนะวันนี้เราได้มา เปิดหูเปิดตาได้มาเห็นสิ่งที่ดีๆนะก็จะเป็นตัวอย่างเป็น อะไรที่เราจะเอาไป เกิดแนวคิดแล้วก็ไปผลักดันต่อถ้ามีอะไรที่จะให้ทางฝ่ายสภาได้สามารถ สนับสนุนนะฮะก็ได้โปรดกรุณาติดต่อไปนะพวกเราก็ยินดีที่จะ
ขอบคุณ
ทำงานให้เต็มที่
ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากครับเอาพวกเราปรบมือเป็นเกียรติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับก็ขอเกริ่นอีกนิดเดียวคือสิ่งที่ผมทำในธุรกิจนี้มันเริ่มจาก passion จริงๆมันเป็น passion ถ้าเราไม่ได้ทำด้วยความรัก มันไม่คงไม่เกิดผมคงหมดแรงตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้ว
ยกแรก
แต่ทุกวันนี้ผมยังคงมีแรงและมีพลังเพราะว่าลูกน้องทุกคนหรือทีมงานทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมเป็น
อืม
แล้วผมเห็นอนาคตแล้วผมผมสร้างความเชื่อเหมือนมีคนถามว่าคุณรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นวันนี้ในวันนั้นเมื่อเขาถามผมเมื่อแปดปีแล้วผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมเชื่อว่าผมจะทำตราบใดที่ผม ยังคงดำรงตำแหน่งนี้อยู่จะไม่มีวันเปลี่ยนและมันจะมีแต่ดีที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจครับฉะนั้นเงินไม่สำคัญผมเชื่อว่าเหมือนที่เราพูดว่าทำให้ดีเงินมันมาเองผมคิดอย่างนั้นทำให้ถูกต้องครับครับขอบคุณครับ
ให้ก้าวหน้าขึ้นอีกครับครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอโชว์อีกนิดเดียวฮะอยากให้ดูห้องนี้ฮะ
ได้ครับ
คือคุณจะให้อะไรฉัน ผมถามผมอยากจะรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณขอผมทำได้ไหมถ้าผมทำได้แล้วคุณจำหน้าผมไว้ด้วยนะอย่างเงี้ย
อ่าพี่ก็
พพพเนี่ย
เขามางงเลย
สมเด็จพระวรรณรัตน์ท่านทรงมาเปิดด้วยตัวเองผมรักท่านมากนะเสียไปแล้วผมก็ไปงานท่านอย่างเงี้ยคือท่านมาเปิดตึกนี้ให้ผมเองเพราะด้วยความเมตตาผมเคยบวชที่วัดนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ
ทำอย่างนี้ลูกค้าก็มาได้
ผมอยากจะทำอะไรที่ที่ตอบแทนแผ่นดินอย่างเงี้ยตามที่ในหลวงได้กล่าวไว้
เขาแปล จริงๆนะว่าเป็นต้องมีนะ
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นจุดที่นี่นะรางวัล
ถ้าจะไปเป็นไทยก็ต้องมีอย่างเงี้ย
รางวัลที่ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้ที่ผมอยากให้เขาเห็นว่าผมไม่ได้มาเพราะว่าผมโม้แต่ผมทำพิสูจน์ในที่ประจักษ์ ในระดับสากลนี่คือ ไม่ใช่ของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะ นี่คือสิ่งที่ผมทำห้องเอ็กซเรย์ถามว่าต้องมีไหมมีเพราะผมต้องการเรื่องอะไรการฟ้องร้องว่าก่อนมากระดูกท่านเคยบิดเคยเบี้ยวเคยหักอะไรที่เดี๋ยวจะเป็นเป็นปัญหาเรา ที่เอ็กซเรย์นี่ก็เครื่องนึงก็สองสามล้านแล้วผมก็ต้องซื้อผมยอมถึงทุกอย่างแต่ผมต้องการว่ามาตรฐานแล้วตอนนี้ผมก็จะมโนเรื่องพลาสติกเข้าไปด้วยตอน
มีใครนั่งกับ หมอบอกจะตามมา